สวัสดีครับผม TNKUSEDCAR นะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นตัว Mazda สองนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับผม เป็น Mazda สองนะครับ สีดำเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสองมือนะครับ รถลำดับสองนะครับ อ่ารถเป็นตัว Elegance นะครับสี่ประตูนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ รถมีเครื่องเสียงหนึ่งชุดนะครับ ชุด ชุดกลางชุดใหญ่หนึ่งชุดนะครับ มีปีแล้วก็มีซับพาวเวอร์สองตัวนะครับ แล้วก็มีดอกแหลม อันนี้ด้านหลังนะครับ แผงประตูยังสวยอยู่นะครับ ด้านท้ายก็จะมีตู้นะครับ มีตู้เบสนะครับ หนึ่งตู้นะครับ เสียงออกตรงเบาะหลังนะครับ บอดี้เดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักน้ำท่วมนะครับ ไม่มีผุนะครับ ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ เป็นล้อเบลขอบสิบห้านะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ คันนี้ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ รถขับดีนะครับ มีจอ Android เก้านิ้วนะครับ จอ Android เก้านิ้วนะครับ รถขับดีปกตินะครับผม เป็นตัว Airbag คู่นะครับคันนี้ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ สีโดยรวมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคัน สีรอบคันโดยรวมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้องเครื่องนิ่มๆเงียบๆแห้งๆเดิมๆนะครับ รถหน้าตาเดิมเลยนะครับ เครื่องไม่หลวมนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับคันนี้ คันนี้ผมเปิดอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคานี้ขายตามสภาพนะครับ อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับภาษีเพิ่งขาดเดือนที่แล้วนะครับ ภาษีพฤษภาหกหกนะครับผม แล้วก็มีรอยอาจมีรอยกระจกร้าวจุดหนึ่งนะครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องเสียงคันนี้ตึบมากเลยครับ สายบันเทิง ชอบใจเลยครับ สายบันเทิงชอบเลยครับ ถ้าสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์ TNKUSEDCAR นะครับ อยู่ปากซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบนะครับผม ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับเจ้า Mazda สองปี สองพันสิบสามคันนี้นะครับ ขับขี่ปกตินะครับผม สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด นะครับ นี่ครับ มีกล้องถอยให้ด้วย มีท่อใบหนึ่งเสียงเพราะๆนะครับ ไม่ดังจนเกินไปนะครับ มีกล้องถอย ภายในก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เกียร์เกอร์อะไรดีหมดเลยนะครับ ช่วงล่างก็ได้เลย สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mazda สอง ปี สองพันสิบสาม นะครับตัว Elegance นะครับ สี่ประตูนะครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อมานะครับขอบคุณมากครับ